ไปเขาใหญ่ไหม
ไปดิพี่ ผมอยากออกทริปกับพี่มานานแล้ว
มึงอย่าลืมชวนแฟนไปด้วยนะเว้ย
จะได้รู้ว่าแฟนของกานต์นี่สวยขนาดไหน
อยากเป็นคนขี่ไหม
พรุ่งนี้ไปเขาใหญ่ด้วยกันไหม
ไม่เอาอ่ะแล้วไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
เดี๋ยว
อะไร
ยิ้มก่อน
ไปก็ได้
เหี้ยอะไรของมึง
ไอ้เหี้ยในชีวิตกลางใส่กู
คือมันเนี่ยเป็นน้องผม ผมขอโทษแทนมันแล้วกันพี่ เอาเวลาที่มึงทะเลาะกับคนอื่นไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันดีกว่า
ออกเดินทาง สู่ความเมือง
เออพี่พี่นี่เตยแฟนผมนะ
เห็นดวงดาวพรางพราวทอแสงรำไร ลำแสงต้องเดินทางไกล
ขี่คนเดียวไม่เหงาอ่ะพี่
เอาจริงนะ ผมยังไม่เคยเห็นสาวคนไหนได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่สักคนเลย
อยากไปกับฉัน ไม่ต้องไปคิด
วันหลังไม่ใจร้อนแบบนั้นอีกได้ปะ สัญญา
ผมก็ยอมคนนี้คนเดียวแหละ จริงๆก็ยอมพี่อีกคนนะ
ไม่เชื่อ